มาบุกทางซ้ายบุกทางซ้ายขอย้ำ มาแน่ กูล็อกไว้ก่อนกูล็อกไว้ก่อน
ไม่ปืนไม่ดีดเลยพี่พีอาร์ไปเปิดเลย
เดี๋ยวกูไม่ว่าง
ว่างแป๊บนึง
กูโหดอยู่แล้วสำหรับกูอะ
เฮ้ย
เอ้ย
โดนอะไรวะ เลือดลดหวบเลย
ดูอะไรเพื่อน
โอ้ระเบิดลงระเบิดลง
เออนั่นแหละ
แม่งปืนไม่มี recoil ดีดลงด้วยซ้ำ
เออสวย สมใครวะกู มันมีคนมามันมีคนมาตรงร่อง เออสวย ว่ากระสุนกูจะหมด
ชอบชอบชอบไม่มี recoil ปืนไม่ดีด
ยิงมันยิงมัน ไอ้พวกญี่ปุ่น ของกูอยู่ไหน เฟิร์สเป็นไงบ้าง โอ้โห
โอ้โหไอสัตว์รถ
แม่งเอ้ย
เหี้ย
ไม่มีที่หลบเลย
กูทำเต็มที่แล้วเฟิร์ส
อืม เอามากันสองคนเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยกูเลย
ถามสิผมมาด้วยเมื่อกี้
มีของจุ๊บมีของจุ๊บพญา
เดี๋ยวทำไมกูมาเกิดตรงนี้
ทำไมใครมาเกิดกับรถถังกับมันวะไม่ใช่
<laughs> กูวิ่งไกลเลย วิ่งอย่างไกล
ไม่มีใครปักอะไรไปเลย
ไม่มีใครเล่นสไน
เดี๋ยวผมเอา snipe ไปปัก
เลยเทพ
เนี่ย Z Z Z CH29 นี่แหละไม่มี recoil แล้วมึง
ไปปัก
พี่วิ่งไปขอเกิดด้วยอย่าเพิ่งยิง
พยานอยู่ป้อมปราการเล็ก ซ้ายมือ อยู่เฉยๆกูเกิดไม่ได้
พี่เฟิร์ส
เฮ้ยรถถังมา
เออเออ
รถถัง
ตาย เกิดปุ๊บตายปั๊บยังไม่ได้ใช้อะไรเลย
รถถังมันมา
โอ้กูจะไปจุ๊บไอสัตว์
มึงก็ปัญญาอ่อนเกิน
จุ๊บไปทัน
<laughs> เขาเล็งรออยู่ เออ
เฮ้ยชุบกูด้วยเพื่อนรถถังเรามาแล้วเพื่อน ถังเราเป็นตัวรอดแล้วเพื่อน
โอ้
หลังวิ่งไป
กูยิงรถถังมันอยู่
เฮ้ยแม่งมีคนมา นี่ปืนกูไม่มีเอา
ไอ้เหี้ย
เทพ
แม่งจูกูเลยไอ้สัตว์
พี่ไม่คลิกซ้ายรอก่อน
โอ้รถถังมันยังอยู่อีกนะเอาบาซูก้ายิงมัน
เออ
มันตัวสั่งของ
ยังไม่ได้ปักเลย
เอาบาซูก้ายิงมัน เอ้า เดี๋ยว
ฝั่งซ้ายมันบู
ไอ้เหี้ยรถมันมาจากข้างไหนเนี่ย โอ้ซอกกราวเลยกู
ไหนพี่เฟิร์สนอนเนียนเนี่ย <laughs> เกิดด้วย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 
เออ ไอ้เฟิร์สนอนเนียน นอนเนียนเหมือนเรียนมาแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ยกูจะจุบมันกูจะจุบมันไปแล้วกู
เอาเลย
ไอ
เฮ้อ้ เทพไปชุบมันดิ
ตายด้วยเลย ไอ้สัตว์กูตายด้วยเลย
เทพมึงปักยัง
อ่ะปักตัวนี้ก่อน
เออปักนั้นละก่อน โอ้โหเทพเทพสไนข้างบน
ไม่ได้ไม่ได้
เทพเอากูขึ้นหน่อย
ไอ้นี่มันนอนอยู่ข้างบน
เอากูขึ้นหน่อย
อะไรเนี่ยลงมาตายเลยเนี่ย
มันนอนอยู่ข้างบน
เทพมานอนอยู่ข้างบนเทพ
กูเก็บแล้ว
เออนั่นแหละ
ไม่ตายวะพี่
นั่นดิทำไมมันไม่ตาย
ไป
เออ
เออตรงนั้นแหละ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่กูก็เจ็บ
พี่เซตทูเอ้ย เซตนี่มันใส่ได้แค่
แค่อะไร
5 นัดเองเหรอ
ไม่หลายนัดอยู่แต่ว่ามึงยังอัพปืนไม่เสร็จไง มึงต้องแต่งปืนให้มันเวลนี้ก่อน บุกซ้ายกับกูหน่อยสหาย มา
เดี๋ยวผมขอเก็บจุดเกิดก่อนเอาไปปักใหม่
มันเก็บได้ด้วยเหรอ
เก็บได้เก็บอีไง
เอาจริงเนี่ย
มึงไม่ปักทับได้เลยวะ
เดี๋ยวพี่เล่นก่อนผมนี่พี่ทำไมพี่ไม่รู้
กูไม่รู้ <laughs> กูเล่นอย่างเดียวกูไม่ได้ศึกษา เทพมันมีสไนอยู่ข้างบน
ตรงไหน
กูไม่รู้
ยิงกวนไปแล้ว
รู้แต่ว่าอยู่ข้างบนอ่ะมึงต้องจัดการมัน
ตรง mark เลยตรง mark
โอ้ยไม่ตาย
ตรงมาร์ค
เอื้อ ว่าอีกครั้งหนึ่งกูน็อกแน่เลย
ดูอ่ะ5 นัดพี่ยิงแป๊บเดียวหมดอะ
โอ้ แม่งเข้าหัวกูเลย
ไอสัตว์ควง
ทำไมมันแม่นจังวะ
ชุบได้ไหม
ชุบได้ชุบได้ ชุบได้
มึงปักจุดเกิดมึงปักจุดเกิดยัง
ปักแล้วเร็วๆกูจะตายแล้วนี่ โอ้ มามองศพมองศพกูทำเพื่อ
เอ้า มัน อะไรที่ไม่ได้เว้ยกูทำไง
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยตรงไอ้เทพมาวะตรงทางเดิน
เอาพี่ศูนย์ผมหมดว่ะพี่
เฮ้ยสไนมันมา
มาเหรอ อะไร
เอื้อแลกกันคนละนัดเป็นไงล่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงเล่นสไนน่ะ
ไม่กลัวปืนไอ้นี่พี่ยิงสู้มัน
โอ้ยใครมาบังกูเนี่ย
ขอกระสุนใน support เฮ้ย
มึงอยู่ไหนน่ะ
support ป้าแจกกระสุนอะ มันไม่ให้กระสุนกูเลย
เทพมึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย support มันไม่ให้กระสุนเฮ้ยขอกระสุนหน่อยเพื่อน
โอ้ยใครมาบังกูดีแต่ว่า
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อน
ไอ้ยิงกูอะ
เออ
พยาสไนยังอยู่เพื่อน
ใช่ปล่อยแม่งมันแก่ตายไปเถอะ
support ไม่โยนกระสุนให้อ่ะ
มันไม่รู้มึงเดินไปกด
อย่าขอกระสุนหน่อย
E กับมันเลยเทพ
มันวิ่งหนีอ่ะ
เออโอ้โหหลังกูมัวแต่โทรเรียกของอยู่ไอ้บ้าเอ้ย
ตายซ้ำ
เออ ตายสาม กูมาเกิดยังไงวะเนี่ย
แม่งมันยึดไอ้นี่เราแล้ววะ
ต้องวิ่งไปเอากระสุนยางก็ไล
กูก็เพื่อน
เรียบร้อย เออ หมดยัง เฮ้ย เพื่อนเราต้อง
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เพื่อนขึ้นอยู่
พี่พยานอันดับหนึ่งว่ะโดนเตะออกแน่นอนว่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะแบบนี้
ไอ้ในร่องเพื่อนมันมาอีกแล้ว
กูยิงอยู่ตรงนี้ โคตรวุ่นวายเลย เออหมดลูกพอดี
ได้ในรถถังเหรอ
เฮ้ยเกิดกูหน่อย มา อารมณ์กูขึ้นอารมณ์กูขึ้น
เอาใครเนี่ย ไอ้สัสกูคิดว่าเขาชุบแล้ว
ชิบหายกระสุนหมดเฮ้ยใครให้กระสุนกูเอ้ยสุดยอดมาก
อ้าวแม่งเครื่องบินเอากูอีกแล้ว
สวยสวย
ไม่ได้
โอ้โห โอ้โหตายเฉย สวย เพื่อนกูไปอยู่ไหนหมดเนี่ย มันก็อยู่แค่แนวหลังกันเลย
นัดจริงเหรอวะ
เทพมึงอยู่แนวนั้นแต่ดีแล้ว ใครตาย เฮ้ยเพื่อนเราทางนู้นมันบุกไปไม่ได้เลยอ่ะ
ไอสัตว์กระสุนเลือหนึ่งนัดพ่อมึงตายไปเอ้ย
เอ้ยอย่าตึงดิ <laughs> มึงตึง
ไม่อุตส่าห์ขึ้นไปยิงกับมันอย่างดีขึ้นไปเอ้ายิงได้หนึ่งนัด
มึงตึงทำไมอ่ะ
นี่
ตึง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 เลยเพื่อนกู
ไอตอนแรกดีใจไม่รีคอยอยู่เลยทำไมตอนนี้มาไอ้นี่แล้วไอ้สัส
<laughs> โคตรตึง
ไม่
โอ้
ลืม reload เอ้ยลืมรีกระสุนไง
แต่หัวร้อนทุกเรื่องไม่ได้นะเว้ย
อู้หลัง
เอ้ยอีกตัวจะยิงได้แล้วเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยปืนสั้น
<laughs>
เอ้ย
แม่งเอ้ยกระสุนกูหมดก่อนไอ้สัส
เลอะเทอะใช่ไหมเลย เฮ้ยกูเกิดด้วย ไอ้ทางนี้มันโคตรเยอะเลย
เอาชุบไม่ทัน
ข้างบนเนี่ยเยอะเลย ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยมึงจะยิงมาตายไหมเนี่ย
ห้านัดเนาะดูอะเป๊กเป๊กหายหมดแล้วกระสุน
เบิร์ดมึงต้องเห็นไอ้เทพเมื่อกี้เว้ย
ทำไมวะ
แม่งระยะใกล้ๆ
โดนนัดเดียว มันใกล้เกินไง
ใกล้เกิน ไอ้ทางนู้นนะบุกกันไม่ได้เลย ไม่รู้มันบุกกันแนวไหน เออโอ้โอ้โอ้ เกือบ เออตาย หนึ่งแม็กหนึ่งศพฉายา ใครไปตรงนู้นวะไอ้เทพมึงไปเหรอ
ใช่
เฮ้ยกูไปด้วยเฮ้ยแต่กระสุนกูหมดกูขอโทรสั่งก่อน
อ้าวไอสัตว์
เกิดอะไรขึ้น
มาแล้วมันไปแล้วในร่องมันไปแล้วในร่อง
กูดักรอแล้ว ตายสองตายสอง
เดี๋ยวขอเปลี่ยน snipe ก่อนเอา snipe ยิงเยอะกว่านี้มันก็ไม่มี snipe reload นะ
โอ้ไม่กล้าเข้ามีแต่ควันเลย
อู้ห้านัดเนาะ ยังเบื่อ
ทำไมมันเยอะจังวะ มันเยอะเกินไปป่ะเนี่ย เฟิร์สลงไปเก็บกระสุนข้างล่างเลย
ข้างล่างไหนวะ ข้างล่างตกศพมันเหรอ
ตรงกองเนี่ย มันมีกล่องอยู่ เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
กูใช้กระสุนเปลืองไปหน่อย
โอ้ยกระสุนหมดตายแล้วกู
ตายสอง เฮ้ยกูจะโดนเตะไหมเนี่ย ใครมันเอาปืนพกมายิงเนี่ย
กูหมดกระสุนแล้วไงกูทำไง
วิ่งเก็บกับมัน
โอ้สไนนี้ชักนี่หว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้หลัง ตอนกูวิ่งไปไม่เห็น เปิดระวังมันอยู่ข้างบนเพียบเลย
โอเคกูโอเคกู
เคยเกิดด้วย เปิดดูหลังกันนะ
ซ้ำไปอีกดอกหนึ่ง
เซตมัน ใส่ได้กี่นัดพี่ครับ
พยาพยา
10 นัดได้มั้งโอ้
เออเออเออกูโดนอยู่ไหน
ข้างบนข้างบนข้างบน เอ้าโอ้โห เดี๋ยวข้างในที่อะไรยิงกูนัดเดียวเนี่ย เลือดกูก็เต็ม เดี๋ยวกูไปเกิดน้ำ มีคนสกัดดาวรุ่งวะ
เรียกให้กูหน่อย
ฮะ
เรียกกระสุนให้กูหน่อยอ๋อ
เอาเดี๋ยวกูเรียกให้ เฮ้ยมึงโดนจากไหน
สไนจากธงเอ
เทพมึงยิงกับใครเทพโอ้โหเทพเพียบเลย
ยิงกับสไนโอ้
เอากูเรียกอันนี้ให้มึงแล้วมึงก็ไปตายเนี่ย
สไนจากธงเอ
เออ
กูหลังมาแล้ว
ข้างบน
ไม่กูตายดีกว่า เดี๋ยวกูเกิดด้วยเพื่อน
เร็วๆ โอ้โหกูต้านเต็มที่แล้วแม่งทั้งหน้าทั้งหลัง เรียกมายังไม่ได้ใช้เลยกล่องเนี่ย ชิ่งตายก่อน
กดเกิดตรงนั้นได้ไหม
เอ้าฟังนี่หว่าคิดว่าเพื่อน
เกิดต่อหน้ามัน
ใช่ คิดว่าเพื่อนกูเลยไม่ยิง
ใครเขาไม่เกิดต่อหน้ากันอย่างนั้นเลย
มันยิงกูเลยใส่เลย แต่มันมาซ้ำอ่ะ
ระเบิดไป โอ้ยยิงไม่ตาย ยิงหัวมันแล้ว เอาไงดีวะเรา มันอยู่ข้างบนเราเลย
เฮ้ย
โอ้ย อ๋อทำไมเหมือน
อ้าว
กูโดนข้างหลัง
โดนในนั้นยิง กำลังดีใจเลยยิง
ใครมีระเบิดวะ
นึกว่าจะไม่ตาย เฮ้ยมันเกิดมามึงปักใหม่ด้วย เออนั่นแหละเกือบไม่โดน1แม็ก1ศพฉายา ขอกำลังเสริมหน่อย เฮ้ยมาตามรถถังหน่อยมาตามรถถังหน่อยเร็ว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  โอ้โห ยังนัว
เอื้อมันก็ตายผมก็ตาย
ชุบแล้วชุบแล้วใจเย็น โอ้โอ้
อะใครวะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังป้อมข้างหลัง
กูมองไม่เห็น มันตายยังเฟิร์ส
อยู่ไหนนะ
นี่มันหมอบมันหมอบมันอยู่ในป้อม
เทพเหลือตัวหนึ่งมัน2ตัว
มาตามไปชุบกูหน่อยอย่าเข้าไป
แม่งกระสุนหมดอีกแล้วอุ้ยบ้าเอ้ย
มันเหลือเออนั่นแหละเออมึงเข้าไปเป็นศพให้เขา
เฮียอะไรมันอยู่ในควันมันอยู่ในควัน
ตายแล้วมันตายแล้วไปชุบเลย
นี่รถถังใครวะจอดอยู่
ชุบยังชุบยัง
อย่างหา
มึงนี่กูชมไม่เคยจะได้เลยชมทีไรมันตายทุกที โอ้เหลือ95โอ้โอ้หลัง โอ้ยเกือบ มีคนมาซ้ายเรานะมีคนมาซ้ายมาเรา
นี่เราดันไม่ขึ้นเลย
เหมือนกูได้กิน
ไหนอะมาซ้ายนึกว่าพี่จะตามมาโอ้โหปะโถเอ้ย
<laughs>
โอ้
ก็นึกกันว่าจะกันอยู่
เฮ้ย มีคนมาซ้ายเรานะมีคนมาซ้ายนะ
มันตายยังอ่ะ
ไอเราสาวย่องมายิงนึกว่าจะมีตามมา
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยชุบเดี๋ยวกูคุ้มกันให้
โอ้โห คุณหลอกดาว
<laughs>
มึงไม่คุยกันแล้วตามไหมตามไหมเอออะไรอย่างงี้ไม่ใช่ตายแล้วมึงค่อยตามหามันไอ้สัตว์
เออมึงไม่ถามกูเลย มึงก็ถามกูหน่อยดิ เออ เออแหละ
ไปเทพล็อกใช่ไหม
กูไม่บุกแล้วกูจอดยิงตรงนี้แหละ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง
เออ
โอ้ข่าวควันบัง ที่หายแล้ว
ไอ้
โอ้ล่องมาเพียบล่องขวาล่องขวา
ล่องล่างก็มาเนี่ยเอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยเครื่องบิน เอากูขึ้นหน่อย เอากูขึ้นหน่อยเฟิร์ส เฟิร์สข้างหลัง
ไม่ใช่กูปาระเบิดไฟดักมันอยู่
โอ้ใส่กันเต็มที่ เป็นนั่นแหละ
เรามายึดจุดบีกันแล้ว
เอาอะไรไปยึดข้างหน้ายังยึดกันไม่ได้เลย เฮ้ยเฟิร์สซ้ายซ้ายเฟิร์ส เฮ้ย
เออกูรู้แล้ว
<laughs> สัตว์มันก็มันตายไง
ไอ้เหี้ยเทพแม่งทิ้งเราอ่ะ
ไอ้เทพไปไหน
เทพแอบเทพเดี๋ยวไปด้วย
เทพกูเกิดด้วยแล้ว
เอามันวิ่งเถลิงผมอยู่วะเหยียบผมวะ
ไหน
อย่าอยู่เฉย
ไหนคนวิ่งระเบิดมึง
ตายแล้วมันโดนระเบิด
เอาดิ เออ
โอ้ยอย่าตัวกู
อุ้ยแม่งผมมัน reload อยู่
อะไรคือผมมัน reload
เอาใจพี่แทงเลยแบบ
คือแม่งทำอะไรไม่ได้ reload
คิดอะไรไม่ออกคิดออกแต่ปืนหลัก
โคตรเละเลย เออ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเป็นไปได้ไงสัตว์
เป็นเวสกอร์ว่ะ
แม่ง
ยังไงอ่ะ
แมงกาแม่งก็ขึ้น
ตัวละครกูบอกว่าจิ๊บจิ๊บเลยเมื่อกี้มันทำมืออยู่เมื่อกี้ โอ้ยไม่เป็นได้ไงมึงดูกูยิงดิเพื่อน โอ้โหเพราะเราสุดยอดสุดยอด
คอนเลยไหม
คอน เฮ้ยต่อไปเราเป็นฝ่ายเดฟ
พี่ไปเปิดไปเปิดไปเปิด